สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคน สุหมองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะ พ่อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาปั้นข้าวเช้ากับป่นกบน้อย มักลิ้มไม้ อันนี้แกงหน่อไม้พี่น้องต้มหน่อไม้ มาพี่น้องมา หมดจอมากินนำกันบ่ว่าไรใหญ่ห่าง อืม
สบายดีพี่น้องเบิดคู่ผู้คู่คนเบิดสุบงสุบอีน
สวัสด พ่อแม่พี่น้องมาเลย อันข้าวเช้า
มาเจอกันยามเช้าๆน้องไม้ต้ม
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ยป่นกบน้อย กับหน่อไม้ต้ม
หมากลิ้นไม้
มาแต่เช้ามีวันนี้
มาเด้อพี่น้อง กินไม้ฮะกินแต่หางมันจังแซ่บ หางแต่หางโพด
เอ้าแต่หักออกมาแต่นั้นนี่
อืมอืม
อันนี้หมากลิ้นไม้ คนไทยจะชื่ออะไร
มักลินฟ้า
ตั้งน้ำจะเจาะขึ้นมาน้ำหน่อยเลย
ฮะ
มักลินฟ้า
ผักสองผ้ายังเอิมผักโซดาวอะไร
น่า
อะไรบอก
อ่ะ เอฟซีเอ็นโอ
มักลินฟ้า
กูยังงง
แค่ละพอพามว่าไปซื้อพี่น้องเลย
นั่นน่ะเจ้า
เขากินกับ กินกับลาบก็ยังกระแสบเลยพี่น้อง
เวลาจังป้อนมาเห็น
เห็นไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แกงเครื่องลงละนั่นน่ะ มาแกง
แต่แกงหลายคนเนาะ กินยังกระแซบหลายคน
เลาะลงได้เนาะ
หาเลาะขึ้นมาหน่อยสิ หาเลาะขึ้นมา ลงหลุม
คันเลาะลำห้าเมื่อวานนี่ยังเฮิง
ไหนซักแล้ว
โอ้มันก็บอกออกไว้ปะนั่นเนาะเฮ้ย
โอ้ย
แล้วถูกหาหลุนละเอียดเนาะเราก็หาคัก ไอ้แม่วี่ไปหน่อย คัก
ฟังแม่บักแค้นหาสิได้อีดอกบ่ได้ซื้อเสียม
เรือก็
เสียมบ่ได้ซื้อเฮ้ย ลงไปหอดหลุมน่ะเสียมกะเอามาไม้คอกอก็เอามา
หมอก็นอนเนาะ ตัดหมออีโมงแล้วก็บุกบุกหมอ ก็แม่นห้างโตก็แม่นตาย
ห้องก็บ่ได้ยิน
โอ้ก็บ่ยิ่ง
บ่ซื้อก็ได้เสียม มันขึ้นเหี่ยวน่ะ
คือเอาอันนี้ ต้องพ่อเอาเม็ดสายเอา
น้ำมันเหี่ยวเนี่ย
มันวันเป็นคุณก็ออกยอดแล้วก็พัน บุ่งใบแล้วก็ ก็มันมันกระสับ
น้ำไม้ไผ่ก็มี อยู่หวังเทิง
มันไม่ไหลบ่มีบ่
ไม่มีลงอะไร
น้ำไม่ไล่หน่อยไปย้อง
อืม อืม
เมื่อกี้ก็พูดอื่น
อืมน่าจะคือ
หักมาหักมา
จบปาก
หัวหน้าการเขาพูดอื่นบ่เนาะ
หัวไปแล้วเนี่ย ที่ว่าจบปากกู้
ขุดแล้ว
ก็คนคือเก่าหั่นแหละ
ปากแป้งพันนะ
การเกาะความคิดภูมิ
หัวเจ้าบอกว่ากลางหยังเดียวนี่ เก่าใส่อีกสิบใส่อีก
มัน
ขุดยังเงาไม้ขุดอื่นคือน้องเลย อื่นยำมันมัน
คุดไปตามกระดาษนั่นแหละ คุดปิดมาจกปิดมาจกคือคุดให้
จกเอาจกหน่อยๆมาจกใหญ่นัก
เงินหาไปหก
นะ
ไปขุดอึ่ง
เอออะไรนะ
อืม
ตัวนี้น้อยหนังมันตัวใหญ่คือตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยลูกมัน
กูขุดขุดอึ่งกูขุดจิหล่อ
ล่าแล้วพี่น้อง
เอาเลย
พักสองดาว
เอาในมาเทม กูอยากเหงามัน
บักดี
ขุดแล้วก็มาปิ้งกิน
บักดีใส่พวกจังหวะ
ตำหน่อไม้สุกตะกี้แต่ยังหน่อยโอ้ยคักคือยังในตะโก
อึ่งย่ำแล้วแกงจะได้ไม่ไร
แซ่บ
มัน
เอาไปได้ในปากนะ
อาบาโด
อาเด้อปากนะ อาเด้อ
ที่ไม่ค่อยจะถือเท่าเท่า
ให้อาปากเวลาฝืดท้อง
ก็ทอเดือน
มันเป็นคุยบ่แม่
สี่เดือนหากับ
บ่แล้ว หาดมัน เดินดินทรายนี่แหละ
อืมทำนอนใจ
คุดไปแล้วแหละคุดปิดคือเขาคุดให้นี่
มันไม่เท่าสีหน่อยหรอก
น้ำเอาแกงก็ยังจะลังเถือนก็ออกคือกัน
ที่ได้ไม่เท่าสีหน่อยหรอกคนดื้อ
เลิกบ่แม่
บ่นะอันนี้
ตัวเลิกตัวตื้นตัวเลิกก็เลิก อย่า
เออยามนี้มันก็เลิกดอก
อย่าอายมึงนะไปคุดกับกันยองนะ คุดกันมาไหนแต่อื่นตัวหนึ่งมาคุ้มหักขา ว้ายกูหักขาคืออะไรจะเถื่อจูเอาผ้าบันผ้ามึงหักขา เดี๋ยวอื่นตัวหนึ่งมาคุมหักขาอื่น มันแต่มีได้หาดหัวกันยองตะกี้
เอาไปได้เขานะ
เสียบปากว่ะ
กับนี้ได้หาเองดอนน้อย ดอนน้อย
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้บ่เป็นหาดเขาจูดป่า
ยายอันนั้น ที่พอโฮมใส่ ยายเสือเนี่ย
มันก็คือตะกี้ อีพ่อขุดนะขุดจกคานี่ละจกกันเหียนนึงวางวางเข้าก็ง่วงก็ปลาไว้เรายังได้ สี่ห้าโต
ลาแล้วพี่น้อง
ในดอนเอาเจาะในเดียวหนึ่ง
ดอนหาดอื่นก็สิดอนตัวนั้นแหละ
แม่บักแทนก็กินบ่มักลิ้นไหม
กิน
น้อย
กินหมักดีไหมมันดีได้ดีเนี่ยมากัน ดีไหมนะดีแนวนี้ดีกว่า
ก่อยกินบักก่อยสิกินเนาะถือผ้าบักหำ ถือมาจะได้กับบริยัง
ข่อยหายซื่อๆข่อยยังบ่แนมเบิ่ง
ได้เอามาเอามาไปกระสอบหนึ่ง
มักลิ้นไหม
ช่วงนี้ไปบ้านลุงบุ้ง
ได้โมได้โม
ดอนใหม่นะ ตลาดมันก็จะกระแตงคือหาพื้น
อืม
พอพามนาลาแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ยยังกิน
เป็นวันตบ
อืมมันก็ก่อนเด้อ แม่
ขัดแกงไปเติงแล้ว
แต่ว่า
เกิดหมักน้อยโต๊ะมา
แกงเมื่อวานในสดใส่สดใส่ เสพอันนี้แกงเมื่อวานนี่ เยี่ยแต่เพชร
เอาคือน้องเทียนสีเหล็กในมือพาม
ถ้า
ทานทาชีวิตกันปันที่ใหม่ๆพี่น้องเลย
เห็นพี่มาหมายเอา
มีน้ำยาล้างมันอยู่จ้ะ
อืม
มันจะยาที่ท่า
โอ้มึงท่าเหือนอีบวก เป็นมันท่าแบบมันบ่มี ยาละ
มาลุงแคทก่อนสิท่าที่เล่นไห่นัว
กันที่ใหม่ๆ
กันทีบังกอยมันวะ ทีบังกอยมันใส่มาวิเตะกันคอมันเบิ่งก่อนวะ เออ มันอยู่แถวใกล้ๆนี่แหละมันวะ
อย่าน้ำนี้ เอ้ยมาแม่
เออมาลูกเขายังบ่กล้าออกจากเฮือนมันวะ
อ้าวบัดคือยาแล้วบ้านนี้ ล่าเลยพี่น้องเฮากะ
พูดพูดพูดพ่อใหญ่พี่
แม่น้องแทนก็ล่าเลยบ่ไหวเลย
มาพี่มาพี่
คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน
อีหยังเด้
กราบขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจขอบบุญขอบคุณ
มีจ้ากันเด้อ
เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่ขาดบ่ได้ก็ขอบบุญขอบคุณที่รับชมเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน
ผู้ลังคนก็สิว่า
สบายดี มักลิไหม้นะเบิร์ดพี่
โอ้ย